ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง THAPANAT อีกครั้งหนึงนะครับ เย้ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำ one day trip นะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของคลิปนี้นะครับ เราก็จะมีแขกรับเชิญอยู่ สาม คนนะครับอ่าคนแรกก่อนเลย เรียงตามความหล่อนะครับ
สวัสดีครับมาครับ พูด
รีบ
ตามพี่มีนตามพี่มีน
พูดก่อน
รีบรีบเอาก่อนเลยนะครับ
ชิงชิงพูดก่อนอ๋อคนคนที่สองคนที่สอง
ตามไม่สองไม่สอง
อ่ะ
วันนี้ก็เป็นตากล้องนะครับให้ช่อง THAPANAT นะครับ ไม่ได้ค่าจ้างเลยเลยนะครับ
ครับเซฟครับผม
อ่ะมึงหล่อน้อยสุดเหรอ
เอ้ยไม่เรียงเรียงจากหล่อน้อยกว่าไง
อ๋ออันนี้ก็หล่อน้อยสุด
อ้าว ทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาทัวร์คาเฟ่ที่อารีกันนะครับ ก็เป็น one day trip สั้นๆเนาะ
ดูไว้กี่ที่
ดูไว้ประมาณ สามสี่ ที่นะครับ
แถแถบอารีหมดเลยปะ
ใช่แถวอารีหมดเลยนะ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ร้านสักคนเลย ผมก็ดูมานะครับ ดูว่าจะมาเซอร์ไพรส์
ดูมาจริงหรือเปล่า
เจ๊งผมผมนั่งศึกษาข้อมูลทั้งคืนพี่
ได้ข่าว
ดูคาเฟ่มาใช่
ร้านแรกที่จะไปนะครับ ชื่อว่า Coffee I Need You นะครับ อยู่ที่อารีซอยหนึ่งครับผมคือจริงๆผมเป็นคนเชียงใหม่นะทุกคนอยู่กรุงเทพหมดเลย ให้ผมพาเที่ยว โอเคครับ ไป
ไปกันเลย
let's go
เฮ้ยทำไมทุกคนใส่สีดำมาหมดเลย
ไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกแล้วเหรอ
ฮะมีลายกลุ่มด้วยเหรอ
กลุ่มแยก กลุ่มแยก
ผิดกลุ่ม
ผิดกลุ่มมึงดูกลุ่มอะไรมา
นี่นะครับ มีคนกำลังแวะเสี่ยงโชค ซื้อหวยอยู่ ปกติมาอารีบ่อยไหมพี่
โอ้แทบไม่ได้มาเลย
ปกติไปแถวไหนครับ
สายไหม
อ๋อสายไหม
อยู่บ้าน
สายไหมบอยสายไหมบอย
อยู่บ้านอยู่บ้าน
บ้านอยู่สายไหมนะครับ
ใช่ใช่
ปกติมาอารีนี่ไปร้านไหนบ่อยสุดแล้วพี่เคยไปร้านไหนบ้าง
ไปร้านไหน ไม่รู้อ่ะรอบล่าสุดที่มาก็คือช่วงก่อนแบบมันจะโควิดแล้วอ่ะกัมไงกัมกัม
กัมอ๋อ
ทั้ง
วันนี้เราน่าจะไม่ได้ไปนะครับไปที่อื่น
ตอนนี้รอเซฟก่อน เอาละ
ยืมเงินหน่อยพี่
ว่า เอาเท่าไหร่ ไอ้กูไม่อยู่กระเป๋าตังค์มา
ยืมเงินหน่อยพี่
โอนโอนได้ป่ะ
คือผมอะเคยดู vlog ของพี่อิงเลยพี่พี่อิงวรันธร
เรียกว่าอะไรอะตรงตุ๊กตุ๊กอะ
แล้วเหมือนเขาอะเหมือนเขามาซื้อร้านนี้เนี่ยร้านเคฟใช่ปะแล้วมันน่ากินมาก
ผิดซอยไหมเนี่ย
ไหน
ผมขอแวะ
เคฟร้านไหนร้านเนี้ยเหรอ
นี่ร้านนี้พี่
ผิดซอยไหมเนี่ย
สังคมไร้เงินสดพกเงินกันไหมเนี่ย
ไม่มี
เอ้าเคฟ
อะไรเปล่าเปล่าเปล่า
น้องบอกจะเอาบานาน่าช็อก
กล้วยดำเฮ้ยพี่ร้านนี้ก็ดังนะเนี่ยที่ชื่อแฟรงค์อะ
แล้วร้านที่เราจะไปอยู่ตรงไหนอะ
หาไม่เจอ
บอกแล้วบอสมาผิดซอย
สรุปนะครับเมื่อกี้ผมโทรไปเขาก็บอกว่าเออร้านอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เดินมาตรงนี้มีร่มสีม่วงๆอยู่เดินขึ้นมาเลย
บอกทางซะดิบดีเลยใช่ไหม
สรุปปุ๊บอ๋อแต่วันนี้ร้านปิดนะคะ
เผื่อเขาเผื่อมาวันหลังไง
เขา เขาคงอยากให้เรามาวันหลังนะครับ
ตอนนี้ระหว่างระหว่างที่เรารอเกฟอยู่ครับผมก็เห็นฝั่งตรงข้ามเป็นร้านของพี่วินเดี๋ยวให้น้องบอสขึ้นขึ้นลิงก์ไอจีพี่วินให้ดู
ครับ อ่าได้ครับเดี๋ยวขึ้นเลยลิงก์จีพี่วิน
จะจะเข้าไปส่องปะ
ไป
เผื่อพี่วินอยู่แต่ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับ
นภาลัย
เป็นจะมาก
เอาเบญจมาศพี่เคยมาปะ
เคยรอบนึง
มาครับ
มากับลุง
สั่งอะไรไปครับ
อ่าอเมริกาโน่วุ้นน้ำอ้อยสดครับ
คือวันนี้แหละ
จริงเหรอ
เออแต่เมื่อกี้เพิ่งกินกาแฟมาแก้วหนึ่งนะ
ลำไยลอยแก้ว
ลอยแก้วเลยเหรอ
ชาลำไยลอยแก้วลอยแก้วไม่ใช่ลอย
ลอยแก้วลอยลอยลอลิงลอลิง
พี่มีนสั่งอะไรครับ
ชาคาโมไมล์ร้อนเป็นไงไหนรีวิวที่อร่อยไหม
ชาคาโมไมล์
อร่อยมากพี่อร่อยเขาพี่อิง ตอนนี้นะครับสรุปเราก็อยู่ร้านเบนจมานะซึ่งเป็นร้านของพี่วินนะครับ
ดีเซลใช่
เบนซิน
วินโซฮอ
โซฮอลใช่เซฟ
ยี่สิบครับ
วินยี่สิบครับเนี่ยครับก็
อ่ะ
มีกลิ่นอายของความเป็นไทยในยุคที่สยามเปิดประเทศแล้วเอาความเจริญจากอารยประเทศเข้ามา
นี่นี่ศึกษามาครับนี่อ่าน
ครับก็ดูเท่าที่ดูจากเมนูนะก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบว่าอาหารไทยซะส่วนใหญ่
เฮ้ยแต่หน้าตาดีมากเลยนะดูดิ
ใช่ใช่ หมายถึงอาหารใช่
ใช่ครับ
มึงตอบว่ากูดิ
เฮ้ย
เอาใหม่นะหมายถึงอาหารใช่
<laughs> หมายถึงอาหารใช่ไหม บดกู้จะมีโทษอย่างนี้
เนี่ยนะก็เป็นแบบว่าพูดว่าออเดิร์ฟเมืองไม่ใช่
ไม่แต่มันสวยมากนะมันคือแบบทำอาหารไทยให้แบบดู ดูแบบ
เขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่า
ใช่เพิ่มมูลค่าดูดูแต่ละเมนูดิ
ดูทันสมัยแต่มีความเป็นไทยอยู่
เออ ใช่
นั่นแหละนิยามที่ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ใช้คำได้ดี
ใส่ไหมลาเต้ใส่ไหมลาเต้
อันนี้เป็นอารีลาเต้นะครับ
อารี
งั้นเดี๋ยวรออาหารกันก่อนนะครับ
ใช่เดี๋ยวมาชิมนะครับว่าว่าอร่อย
แต่ของมึงอะมึงก็จ่ายเลย
อันนี้ก็เป็นอะไรนะ
เมนูแรก
ชาคาโมไมล์
ชาคาโมไมล์เขาจับกันยังไงนะเวลาเทชานี้ใช่แล้วเขาเทชา
ไม่เขาไม่จับอะไรเลยพี่
เขาไม่จับเลยเหรอ
ไม่จับ
ถ้าฝามันหดลงมา
นี่เขาจับเขาจับอย่างนี้เขาจับ
ไม่หก
มันร้อน
ไม่หกไม่หกไม่หก
ร้อนจับร้อนจับมามาเดี๋ยวเชฟเทให้ ร้อนจริง
เขาอย่างนี้อย่างนี้
อืมเอา
เมนูชื่อที่ยาวที่สุด
อเมริกาโน่วุ้นน้ำตาลสดนะครับ
อันนี้คือชื่อคิดเองป่ะครับ
อ๋อในเมนูครับ
อ๋อของจริงใช่
ปกติเป็นคนชอบกินแบบน้ำตาลสดอยู่แล้วไงก็เหมือนมีวุ้นเออก็เมนูเขามีวุ้นนี่หว่า อร่อยดีอร่อยครับมันรสแบบ
เขาจริงจัง
มันเป็นกาแฟเปรี้ยวอ่ะ
โอเค
แล้วก็เป็นแบบตาลอ่ะมันก็เหมือนกินอเมริกาโน่มะพร้าวอเมริกาโน่
แล้วเนื้อเนื้อที่คือเนื้ออะไร
แอปเปิ้ลอย่างเงี้ยเนื้อก็จะเป็นเออชิมวุ้นก่อน
วุ้นมะพร้าววะเห็นมันใสๆนะไม่รู้วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าวครับเป็นวุ้นมะพร้าว
นะนะแม่งชิมรู้เลยวุ้นมะพร้าว
โอ้โหหน้าตา <laughs> เป็นเหลี่ยมอย่างงี้
ครับวันนี้ของผมนะเป็นชาลำไยลอยแก้ว
อืม
ลำไยบ่อย
แล้วน้ำอ่ะ
ทำได้โดยไม่งอ
ไม่หวานดีอ่ะปกติพวกร้านของหวานเนี่ย
เหลือเหลือดอกไม้ชิมยัง
เออ
สุดเลยนะ
แล้วมึง กินจริงเหรอ
มันกินได้
หวาน
หวานเหรอ
เนื้อเขียวอร่อยสุดเลยจริงๆเหรอ
แล้วไอ้เขียวๆอ่ะ
หมดเลย
ได้
เอ้ย
เอามันบาจี
<laughs> ถือเลยเหรอ
บอก
ลองชิมลองชิมเลย
เอาเจ๊ลองชิมดิ
เซฟตาเซฟแล้ว
อืม
เออนี่คือ
มิ้น
เออนี่คือ
มิ้น
เออนี่คืออร่อยหรือไม่อร่อย
พี่ก็ลองชิมดิ
ไม่ต้องไม่ต้องแจกไม่เอา อือหือ
มีปะ
เฮ้ยพี่มี
อ่ะพี่มีเลย
กินกันสามคนละ
ตามมึงเอาไปเด็ดไป
โอ้ย
คืนไปคืนไปเลย
เคี้ยวก่อน
มันขิงเลยอ่ะ
เขียวๆกูก็สงสัยเหมือนกัน
มันกินได้จริงเหรอวะ
กูกำลังจะบอกว่าชาหอมแต่พอกูกินอันนั้นเข้าไปกูไม่ได้กลิ่นชาแล้ว ชาแอบมีกลิ่นเหมือน
ครับผมไม่
<laughs> ไม่เหมือนเหมือนได้กลิ่นใบเก๊กฮวยอะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เหมือนคารามัง
เออแต่ของเขาอร่อยมากเลยนะ
ใช่อร่อยจริงแนะนำครับร้านเบนจมาศ อยู่อารีซอยหนึ่ง เดินเข้ามานิดนึง
ที่จอดรถนะครับ
ที่จอดรถ
จอดข้างทางได้ถ้าเกิดว่าง
ใช่
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่ว่างก็
จอด
ก็เต็ม
จอดเนี่ยแนะนำนะครับซื้อตึกแล้วก็
ตึก
มาจบแล้วครับ
จบจบคาเฟ่แรกนะครับ
ครับกับร้านเบนจมาศ
โอเคครับตอนนี้เราก็จบคาเฟ่แรกเราก็จะกลับบ้านกันเลย
อีกร้านอยู่อารีซอยสี่นะครับร้านที่เราจะไปต่อไปคือร้านที่ชื่อว่า Blacksmith ครับมันเป็นร้านแบบว่าผมเห็นคนลงใน ไอ จี เยอะ
อ๋อ
เนี่ยพี่ ทำเสียง
อีกแล้วนะมึงอ่ะ
อันนี้มันซอยเจ็ดแล้วไม่เหรอ
ใช่พี่
มึงอ่ะมั่ว
ขอโทษครับทุกคนตอนแรกผมคิดว่ามันไปทางนู้นเร็วกว่า
ไงซอยอารีอารี
ผมทำการบ้านมา
อ๋อทั้งคืนนั่งอ่าน
อ่าเดินไปเลยจ้า
ร้านอยู่ไหนวะ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ซอยสาม
บอส มึงมึงที่หลังมึงกดกดสตาร์ทอ่ะให้มันชี้ว่าแบบมันเดินเข้าทางไหนเว้ย
เออ ไม่มึงควรเช็คโทรศัพท์เว้ย
ไม่วันหลังมึงกดสตาร์ทเลยให้มันบอกเลยว่าเข้ารูไหน
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็เพิ่งถึงนะครับร้าน Blacksmith นะครับอยู่อารีซอยสามครับก็คนเยอะมากเดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
ใครจะเราจะสั่งอเมริกาโน่นะครับ
ครับวันนี้ตื่นถึงประมาณ
แก้วที่สามแล้วยังกินอีกเหรอ
ตีสี่
ใช่ก็ร้านสีอเมริกาโน่ไง
อ๋อจริงไหมตอนแรกกูง่วงมากเลยพอกูกินเริ่มกินมาแก้วที่หนึ่งแก้วที่สองแล้วเดี๋ยวไม่ตื่น
พี่กินเหรอ ผมเนี่ยกิน
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวเข้าไปกิน
อ๋อ ฮัลโหลครับตอนนี้เราก็ได้อเมริกาโน่เย็นแล้วนะครับอันนี้จะเป็นแก้วที่สามของวันนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่แบบเข้มข้นนะครับมันก็จะ ออกขมหน่อยแต่ก็ อร่อยดีครับ
อร่อยดีครับ Cheers
เจีย
ชาไทยแล้วเขาก็บอกว่าเขาใส่กาแฟขึ้นไปด้วยเดี๋ยวให้ดูกาแฟ มีจริง มีจริง
นี่
มีจริง ดีครับ
ดีครับแปลว่าอะไร
ดี ดีอร่อย
อ๋ออร่อย
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีครับ
ถามบอสถามถามถามเจ้าของช่อง
เจ้าของช่อง
หน้าดำสัตว์
ร้อนมาก
ตอนนี้เรามาแคมป์กันนะครับ
วันนี้กินไปกี่แก้วแล้ววะเนี่ย
นี่
ร้อยแก้ว
กาแฟสองสามแล้ว
แค่ลำไยมันก็ร้อยแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ลำไยร้อยแก้ว ครับผม
โอ้โห
ชาดำ ชาดำชาดำชาดำ
ใช่แล้ว
อันนี้โอเคนะใส่ไซรัป
ฮะ
ไม่ขมมาก
จริงปะ
เฮ้ยอร่อย สนุกกันใหญ่
เฮ้ย ดีนะแก้วแก้วแบบฝา
แคมป์แคมป์ช่วงนี้พี่ทำอะไรอยู่
ทำงานครับช่วงนี้ทำงาน
อืม
ทำงานทำงาน
ทุกวันเลยป่ะครับ
ทุกวันทุกวัน
บ้านเรา
มาที่บ้าน
ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ทำที่ออฟฟิศทำหลายอย่างครับ
ทำอะไรอ่ะพี่
ถามจังเลย เดี๋ยวกูจะให้พวกมึงเป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ยพี่พูดแล้วนะ
ไม่มีตังค์จ่าย
<laughs> ให้เป็นเฉยๆ
เป็นเฉยๆบังคับ
แต่ไม่จ่ายตังค์
ครับตอนนี้ครับทุกคนเรามาขึ้นตุกๆเพราะว่า เซฟเสนอว่าเราไม่ควรจะเดินแล้ว
ไม่คือ เปลี่ยนบรรยากาศไง คือแล้วก็เมื่อกี้เรานั่งทายราคากันว่าแบบไปที่จอดรถเราอะ ราคาเท่าไหร่
อืม
เรื่องของกูเนี่ยกูเป็นผู้ชนะ
สรุปก็
มึงทายเท่าไหร่
พี่มีน
สี่สิบเอ้ยหกสิบบาท
เขาคิดเท่าไหร่ สี่
สี่สิบ
ก็ ใกล้เคียงที่สุดก็พี่มีนครับ ไอ้บอสก็คือโดดไปนู่นเลย
ซึ่ง ซึ่งไม่มีนผู้ชนะจะจะเลี้ยงข้าว
กันกัน
กลับเชียง
คนชนะเลี้ยงข้าว
ยอด คนชนะ
มาอยาก อยากกินอะไรอยากกินอะไร
เฮ้ยพี่ผมมีครั้งหนึ่งผมเคยลองกดแก๊ปเลย จากเชียงใหม่มากรุงเทพ
เท่าไหร่
หกพันแปด
นั่งเครื่องบินเท่าไหร่
พันกว่าบาท ลองกดแก๊ปมาไหมพี่คอนเทนต์อะ
กดแก๊ปจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
กดแก๊ป เชียงใหม่
แล้วก็กดจากเชียงใหม่กลับมา
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็นั่งตุกๆมาที่รถแล้วนะครับ
มาถึงแล้วใช่
รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะ
ได้เอาหน้าตากลม
ครับผม
ก็โอเคหน่อย
ครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแบบว่า one day สั้นๆสำหรับพวกิเราอ่าครับ
ช วๆนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ก็ดีดมากนะครับ
เพราะกินกาแฟไปแล้ว สามสี่
ดีด
กินกาแฟ
แก้ว
ชิบเป่งเลย
ร้านละแก้ว
ร้านละแก้ว
ครับก็เนื่องจากพวกเราไม่ได้เจอกันนานนะครับก็คิดถึงก็เลยอยากมารวมตัวกันนะครับผม
มาเมาส์มอยครับผม
อ่าพูดคุยนิดหน่อยก็ถ้าใครชอบให้พวกเรามาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็
กด subscribe ครับ
subscribe ด้วยนะครับช่อง THAPANAT นะครับผม
กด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 เยอะ
ครับ
หมายถึงช่อง
ครับ
MARKMEAN ปะ
ๆมาร์คมีนดิ หลอกหลอกช่องน้องTHAPANAT นะครับผม
อ่า THAPANAT
ครับผม
ไปครับ
โอเค
ไปครับ
ไปบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบ
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
าย
าย